บอนสีเสือพราน ใบมีสีสันสดใส สลับลายด้วยสีเขียวอ่อนและสีเหลือง คล้ายกับชุดลายพรางของทหารนะคะ ความยาวของใบสามารถยาวได้ถึง สี่สิบ เซนติเมตร และความสูงของต้น เมื่อโตเต็มที่ต้นสูงได้ถึง หกสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร นับว่าน้องมีรูปร่างสูงใหญ่มากทีเดียวค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะมาเปลี่ยนดินในกระถางบอนสีนะคะ เดี๋ยวไปดูสูตรเปลี่ยนดินกันนะคะ เพราะการเปลี่ยนดินของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีวัสดุอะไรบ้างนะคะ ก่อนไปเปลี่ยนดินให้เพื่อนๆได้ชมดอกแก้วบาน ดูสิคะ ดอกแก้วบานมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆยิ่งตอนกลางคืนหัวค่ำๆนะคะ กลิ่นเขาจะหอม โชยมาค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ บอนสีเสือพรานเมื่อกี้ใบหนึ่งเหี่ยวนะคะ นี่ค่ะ ย่าย่าตัดออก แล้วก็มียาง เนี่ยยางก็ซึมอยู่ เพิ่งตัดออกเมื่อกี้เองนะคะ ยางก็ซึมอยู่ เพื่อนๆจะเห็นว่าบอนสีเสือพรานต้นนี้นะคะ ทรหดมากทีเดียว เหมือนย่าย่ากล่าวไว้แต่แรกเลย ละทิ้งเขาถูกลืมไม่ใช่ละทิ้งหรอกค่ะ คือเดินผ่านแล้วมองเห็นเขาอยู่ปกตินะคะ ก็ได้แต่รดน้ำอย่างเดียว เพราะเราไม่มีเวลามากนะคะ รวมทั้งต้นอื่นๆตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ย่าย่าขนมาจากที่เขาอยู่นะคะ ขนมาวางไว้ใกล้ๆกันเพื่อจะได้เปลี่ยนดินค่ะ จะได้เปลี่ยนดินไปพร้อมๆกันเลย เขาถูกลืมอยู่เกือบๆปีแล้วค่ะ ใจดำจังเลย <laughs> เนี่ยค่ะ วัชพืชขึ้นเต็มเลยค่ะ เวลาถอนวัชพืชก็ต้องค่อยๆดูนะคะ บางครั้งหน่อเล็กๆของเขาขึ้นรวมอยู่กับต้นวัชพืชค่ะ วัชพืชออกแล้วนะคะ เขาอยู่ในกระถางหกค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ต้นเขาใหญ่นะคะ ใหญ่เต็มที่สูงได้ถึง เก้าสิบ เซนติเมตรแน่ แต่ยังอยู่ในกระถางหกที่อยู่คับแคบค่ะ เนี่ยหน่อ หน่อเขาไม่ เขาไม่สามารถแตกหน่อได้เยอะนะคะถ้าพื้นที่คับแคบก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ เอานิ้วดันเบาๆนะคะ แล้วมืออีกข้างหนึ่งดึงต้นออกค่ะ เขาก็จะหลุดอย่างง่ายดายค่ะ เอาเพื่อนๆดูสิคะ ดินเดิมเขานะคะ มีมดอยู่ด้วยนั่นน่ะ มดไปทำรังเลย แสดงว่าดินนี้แห้งค่ะ มดไปทำรัง ที่เราดูเหมือนชื้น เพราะว่าช่วงวันสองวันนี้ฝนตกค่ะ มดนี่คือตัวดีนะคะ มดจะกัดรากไม้ค่ะ กระถางนี้เอาออกนะคะ เปลี่ยนเป็นกระถาง ใบใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม นี่อัพเป็นเบอร์นี้เลยค่ะเพื่อนๆ เบอร์ใหญ่นะคะ ยี่สิบนิ้ว เพราะน้องลำต้นน้องเขายาว เขายาวเกือบสามสิบเนี่ยถ้าดูด้วยสายตานะคะ ประมาณเกือบสองฟุตนะคะ และน้องเขามีลูกน้อยแล้วด้วย ก็เลยให้เรือนหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ เอาใบก้ามปูผุ ใส่ไปนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมบางคลิปย่าใส่ มะพร้าวสับ คือบอนเราจะปลูกสูตรไหนก็ได้ทั้งนั้นนะคะ และแต่วัสดุที่เรามีที่บ้านในเวลานั้นค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะว่าพอเราใช้อย่างนี้แล้วต้นไม้เราโตไหม หรือเราใช้อย่างนี้แล้วต้นไม้เราแข็งแรงดีหรือเปล่า ใส่ปุ๋ยละลายช้า โรยไปรอบๆนะคะ ตอนนี้น้องต้องได้รับการฟื้นฟูค่ะ หลังจากละเลยมานานแล้ว กระถางใหญ่ก็ต้องใส่ปุ๋ยละลายช้า เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง เสร็จแล้วเอาใบก้ามปูผุปิดทับบนอีกทีหนึ่งนะคะ เท่านี้เลยค่ะ ดูแลไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใบเล็กเหี่ยวและมีรอยไหม้ค่ะ ใบเล็กนี้ตัดออกเลยนะคะ ไหม้เนื่องจากพืชขาดน้ำ และโดนน้ำค้างและมาโดนแดด เขาเลยไหม้ค่ะ ตรงนี้ตัดออกไปเลยค่ะ เดี๋ยวยาย่าต้องเปลี่ยนดินทุกๆกระถางที่ให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะคะ สงสารทุกๆต้นเลยค่ะ เมื่อกี้ตอนเปลี่ยนกระถางบอนเสือพรานนะคะ แล้วมีมด เนี่ยค่ะ มีมดแบบนี้นะคะ ยาย่าก็เลยได้ใช้สตาร์เกิลจีค่ะ นำสตาร์เกิลจีโรยไปก่อนที่เราจะวางต้นไม้ลงไปนะคะ สตาร์เกิลจีก็คือสารกำจัดแมลงชนิดเม็ดค่ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คุ้มครองพืชได้ยาวนานประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ เราใช้รองก้นหลุมค่ะ นี่จุกไม้แดง จุกไม้แดงก็เปลี่ยนดินเสร็จแล้วนะคะ ชื่ออย่าให้หายค่ะ กันลืม นำมาวางไว้ค่ะ เห็นไหมคะ น้องยังสวยอยู่เลย นี่ขนาดน้องโตเองนะคะ ขาดการดูแลเอาใจใส่ นี่แทงหลอดใหม่ด้วยค่ะ ดูสิคะ น้องมีสองต้นนะคะ ในหนึ่งกระถาง ลืมดูแลไประยะหนึ่ง พอเรากลับมาดูแล นี่เพิ่งเปลี่ยนกระถางวันนี้เองค่ะ คือความสวยเขายังเป็นของเดิมอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอเพิ่ม ค่อยอัปเดตมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่มงกุฎเพชรค่ะ มงกุฎเพชรยังเป็นต้นเดียว ก็เลยอยู่ในกระถางเดิมอยู่นะคะ เป็นกระถางห้าค่ะ มงกุฎเพชรกระดูกสีเขียวนะคะ เป็นบอนใบบางค่ะ ใบของน้องจะบางๆนะคะ เวลาเราสัมผัส พร้อมกับมีหลอดใหม่อีกหนึ่งหลอดค่ะ นี่คือชายชน ชายชนหน้าเขียวนะคะ ชื่อก็ยังเก็บอยู่นะคะ ชายชนหน้าเขียว บอนสีเหล่านี้อดทนมากทีเดียวค่ะ ต่อมาฮองเฮาค่ะ เพื่อนๆดูฮองเฮาสิคะ เหลือใบกระจิตริดเลยค่ะ แต่ก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวจะฟื้นฟูให้ดีกลับเหมือนเดิมค่ะ เกือบสูญพันธุ์เลยค่ะ เกือบสูญพันธุ์เลย ไม่ดูแลค่ะ นี่ปราสาททอง เหลือใบเดียวค่ะ ใบเดียวมีรอยแหว่งด้วยค่ะ โดนผีเสื้อ มาทำลายนะคะ นี่รอยหนอนผีเสื้อค่ะ ใบใหญ่นะคะ เป็นบอนที่มีสีส้มค่ะ กระดูกเขียว สีสวยนะคะ ปกติน้องจะสวยค่ะ เพื่อนๆ นี่เพชรพันล้านค่ะ เพชรพันล้านกระดูกขาว เป็นบอนใบเขียว เม็ดสีกระจายทั่วใบ เม็ดสีชมพู สวยงามมากค่ะ แต่เหลือแค่นี้นะคะ นี้กุสุมานะคะ กุสุมายังมีร่องรอยความสวยอยู่ค่ะ เป็นใบที่สมบูรณ์นะคะ เพียงแต่น้องยืดยาวขึ้นค่ะ นี่สาวสันกำแพงนะคะ หน้าน้องสดใส ความสดใสของน้องลดลงค่ะ สาวสันกำแพงเหลือสามใบนะคะ ตอนนี้ นี้ตระกูลไก่ค่ะ อ่า มีไก่อีกหลายตัวนะคะ นี่ไก่เดชาค่ะ นี่ไก่สุดสงวน อ่ะดูสิคะ ไก่สุดสงวน มีอะไรมาแอบกินใบเขาอยู่ นี่ไงค่ะหนังคาเขาเลย ไล่ไปเถอะ ตั๊กแตนมาแอบกินใบ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ มีแต่ร่องรอยแหว่งค่ะ ต้นไม้ที่ถูกลืม ธรรมชาติจะสอนให้เขายังคงมีชีวิตต่อไปนะคะ เพราะบอนนี้ถูกพัฒนามาจากไม้ป่า ต้นไม้ในป่ามักจะขาดน้ำหลายๆวัน จนมีฝนลงมา เขาก็จะฟื้น อย่างพวกบอนนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขาทิ้งใบไปหลายๆวันเป็นเดือน พอถึงหน้าฝน ก็จะพากันผลิใบใหม่ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ บอนเสือพรานมีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมสิริมงคลในด้านการเงิน การงาน และความสงบสุขร่มเย็นได้ดีนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย